สวัสดีค่ะ
บรรยากาศพัน
เลิศมากนะคะ
ลำก่อนใช่ไหม
เราเรียกดวงวิญญาณก่อนค่อย
มือนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่
เปิดงาน
ค่อย ค่อยเปิด ไม่เปิดงานเสร็จ
เปิดคอนเสิร์ต
เออ เปิดงานเสร็จ
เออ
รับเงินดวงวิญญาณเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มรันสคริปต์เข้าไปเลย
เออ เอ้ย เลิศเลิศ
บ่มีการคั่นรายการใดทั้งสิ้น
วันนี้เสด็จแบบปังๆ แล้ววันนี้เป็นบัตรกุศลด้วยปักดอกไม้ยี่สิบบาท
เจ้าภาพ บ่มีงานฟรี
ฟรี
บอก
งานฟรี
ผู้ใดละว่ายี่สิบบาท สรุปยี่สิบบ่ได้เก็บ
เห็นคนบอกว่าปักดอกไม้งานกุศล
งานฟรีแล้วแต่จะใส่บาตรหรือเปล่า
อ๋อ แล้วแต่เฮ็ดบุญ
สรุปแล้วแต่
แล้วแต่
เป็นหยังเจ้าภาพจั่งใดมื้อนี้คือมาจ่ายเงินตะเว็นแท้
เจ้าภาพแบบว่าเพิ่นเป๊ะแรงคุณแม่คะ
นั่น มาแล้วบีบบีบงาน
ที่จะ
เอาอันนี้ของเธอออก
แม่ลุงมื้อนี้ลำอัญเชิญดวงวิญญาณค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
เราต้องรับเงิน
ที่ช่องพี่แพ็ก
ประมาณสามสิบนาทีได้บ่
อ้าวเนี่ย
เล่าน่าสิไปเบิ้งบอเล่าน่าสิไปถ่ายคลิปนะ
เอาเดี๋ยวจะเข้าไป บ่ข่อยยังสิไปนำเจ้า
แม่นแม่น
เล่าน่ะ
ไปนำเจ้าแล้วกัน
เออดูได้ที่ช่องพี่แพ็คพนะช่องต้นหลิวเออ
อันแล้ว เราอุตส่าห์โฆษณาให้
มีผลก็ข่อยก็เจ้าไปรับแล้วกัน
ขอบคุณ ครูพึ่งนะคะ โฆษณาให้
เพิ่นสิเอาเงิน
สิไปถ่ายให้เบิ่งอีหลีค่ะ สิไปถ่ายแม่ลุงเพิ่นลำอัญเชิญดวงวิญญาณให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าอันลำแบบนี้เราบ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้มีเนาะค่ะ ก็ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งโดนโดนได้เห็นเที่ยเนาะก็อยากเบิ่งความ การรำอนุรักษ์วัฒนธรรม อุ๊ย อุ๊ย เต้นอยู่นี่ติป๊าด พอดีเลยอยู่อั่นใกล้ห้องน้ำทางหลังเขียวเขียวพู้น
เอาแม่ละจ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าไปบ่แม่หิวข้าว
หิวแล้วบาดเนี่ย อื้ออยากเล่นเด้งดึงพะนะ
ไปเบิ่งหนัง
ตั้งแซ่บ
สิขึ้นหน้าแล้วบ่ มื้อนี้อั่นจ้างช่างบ่
บ่ได้จ้างค่ะเพิ่นเพิ่นเอื้อยเพิ่นมาแต่งให้ซื่อ
อ๋อ อ๋อ เอื้อยนี่บ่
พี่มาปาง
เจ๊แยะเบิ่งแม่สิ
อ
พี่มาปาง
บอกกันฟัง
า
เมคอัพนะคะ
อย่าเอี่ยวแม่เด้อ
มาปางเมกอัพนะคะ
อย่าเอี่ยวแม่เด้อ
ใครสนใจ
ไม่มีเงินสด
ก็สามารถติดต่อได้ มื้อนี้สวย มื้อนี้สวย สวยซุมื้อ
ยังยัง
กางเต็นท์หัวก็แล้วว่าแต่สิบ่มีหม้องกาง ได้ตัดไม้ออกตั่วน่ะ อยู่ใต้ต้นไม้พอดี เด็กๆกำลังย้ายชุดแล้ว หลิวคือบ่ย้ายโลด หลิวบ่ย้ายโลดหมู่เขาย้ายแล้วเด้ เออปะคือล้ำหน้า <laughs> ล้ำหน้ามากอ่ะ ไปถ่ายบนเวทีอ่ะ ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ครูบึ้มขึ้นไปเฮ็ดอิหยัง <laughs> สะออนแท้ขึ้นฮอดเวที คือว่าย้ายสุดโลดหมู่เขาย้ายแล้วนั่นย้ายโลด
บอกกำลังสิยากำลังสิไปเบิ่งอันทางกูอันนี้ข่อยอยู่
น้องมานะมาหรือยังมานะยังไม่เห็นนะ
มานะนั่งอยู่ไสบุมานะบ่เห็น เต้นหม้องน้องอยู่ไส
ใคร
เต้นน้องมานะครูพึ่งเลาขึ้นไปเบิ่งสาดติเอ้ยสู้ๆนะคะ ไปขึ้นไปนำแหน่เพิ่นขึ้นไปเบิ่งสาดให้ได้บุพาพี่น้องไปเบิ่งสาดนำกัน เวทีเราจะเสร็จแล้ว ทีมไฟ ทีมจอกำลังเดินไฟ สาดมาแล้วป๊าดบังครูพึ่ง <laughs> เห็นบ่ได้คลิป เออ มีบาทเนี่ย พี่น้องทยอยมาแล้ว สาดอาญาแล้ว เออ มุมข้างบนเวทีสวยดีอะ เนี่ย เปิดประสบการณ์พาขึ้นมาหัวกะฮู้ถ่ายทางนี้งามงามบ่เคยขึ้นมาถ่ายคือกัน ไม่เคยถ่ายมุมนี้ลงไปเลยอะ ฝากพ่อๆแม่ๆเบิ่งคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เบิ่งคลิปจนจบบ่ข้ามโฆษณา ถือเป็นการสนับสนุนและ support นะคะ เบิ่งคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ฝากพ่อๆแม่ๆเบิ่งแยงช่องน้องต้นหลิวลำเพลิน show อีกช่องหนึ่งแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ชมต่อไปนะคะพ่อๆแม่ๆจ๋าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี เก่าๆที่ติดตามเรามาเนิ่นนานนะคะก็น่ารักเบิ่งคลิปให้ตลอด กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งมาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพค่ะพี่น้องอ่ะนี่ ทีมงานเรากำลังเร่งติดเครื่องมือค่ะพี่น้องเริ่มมืดแล้วทีมอาจารย์นักดนตรี อันนี้ทีมหยังนี่เป็นหยังนี่
ครับ
คอนวอยบ่นี่
ทีมไฟครับ
ไฟโอ้ไฟแล้วไปวันแล้ว
ทันครับ
กำลังเร่งมือกำลังทยอยพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วทันแท้แน่นอนมื้อนี้สามทุ่มเราทำการแสดงนะคะ พี่น้องบัตรฟรีวันนี้ อยู่ที่บ้านว่าภูเวียงแม่นบ่มื้อนี้
ว่าทอง
ว่าทองว่าทองภูเวียงขอนแก่นนะคะ อูฐอุ๊ยอูฐคอหัก
แมนกำลังส่อมแซมน้องอูด
กำลังซ่อมอูฐ
น้องอูด ตอนนี้ก็ยังขาลอยอยู่
อุ๊ยสงสาร โอ๊ยขา ขายังไม่ถึงพื้น <laughs> มื้อนี้บัตรฟรี บัตรฟรี มีไลฟ์สดให้เบิ่งฝากพ่อแม่แม่ไผอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจ ทีมงานเราสาวน้อยลำเพลิน show นะคะ อาจจะมีไลฟ์สดช่องโจวันโจทูหรือเปล่านะคะ ต้องรอเบิ่งว่าผู้ใดมาแหน่อ่ะข้างหลังเวทีนี่เราก็เด็กน้อยเตรียมพร้อมแล้วนะคะแขวนชุดเอาชุดออกมาใหญ่ ปั่นรถปั่นไฟกำลังปั่นไฟค่ะพี่น้องแสงสว่างบ่ทันได้มี ในกล่องเป็นสว่างเด้แต่ว่าสายตาเรามองเป็นมืดจักหน่อย เอ้าบ่เฮ็ดงานบ่มื้อนี้คือได้นอนบ่ตื่น เจ้าหญิง
หญิงพร้อมกับถอนหัวเป็นกระสือ
<laughs> ถอดหัวเป็นกระสือ กระสือดงยังวะเนี่ย เอ้ยสู้ๆนะคะ ให้กำลังใจเด็กน้อยแดนเซอร์ค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะ เอ้า น้องนิวเยียร์นั่งนี่บ่ นั่งตรงนี้เหรอ
หนูนั่งข้างในค่ะ แต่ว่าตากชุดนี้กลัวเปลี่ยนไม่ทัน
อ๋อ
ก็เลยเอาไอ้มอมอ
เอาไว้เปลี่ยนชุด
ก็ได้
มันลงที่หลังมูแหมแต่ว่าขึ้นก้อนมูหนูก็เลยเอาแบบ
เป็นเต้น
อ้าว จับกลางแถวหน้าความรับผิดชอบเยอะกว่าเพื่อนนะเนี่ย
ที่ที่มัน มัน
เนี่ยค่ะ
มาลุ้นกันค่ะว่าจะตกบันไดไหมวันนี้
เอ่อ พี่ริว พี่ริวตกไปแล้วงานที่แล้ว
เราต้องเกี่ยมที่สุดนะคะ
ต้องเขียม
เพราะคันคันตรงกันมือที่แล้วอ่ะเพราะว่าอยู่ดีคันตรงนี่ถลอกอยู่ดีมีแตะปูน
<laughs>
ลุ้นกันค่ะไฟจะดูดหรือเปล่า
บ่ล่มบ่ล่ม สู้สู้
บอลมได้แต่ว่าไฟดูด
ไอ้อย่าว่าแหมเราปลอดภัยอยู่มื้อเนี่ย มื้อนี้เราลงกาวอยู่ เนี่ย เคยมีประสบการณ์เต้นมาก่อนบ่ มาอยู่วงใหญ่ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะวงใหญ่ครั้งแรก
ป๊าดจริงไหม คือเก่งแท้คืออยู่ได้ แล้วเราได้อยู่จับกลางเลยนะมาถึงอะ
นวลไม่ตอนตอนเรียนก็จะเป็นแบบเด็กกิจกรรมไหมคะ
อ๋อ
ชอบ
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ชอบอะไรแบบนี้ก็เลย
เออ
ก็เลยแบบว่าได้สู่เอา
เออ ๆ ๆ สู้ๆ ไม่ขึ้นหน้าแล้วพู้นน่ะ พร้อมกว่าหมู่แล้วน้องวาริศ
เป้าหลาย
อย่าฟ้าวกดดันพี่นิวเยียร์ <chuckles> ยายสุดทันแล้วอยู่คนหนึ่งขึ้นหน้าแล้ว
อยู่บ้านเดียวอยู่ช่วงฝนกับหนูหนูย้ายไปเลยได้รอบนึงแต่ว่าฝนตก ก็เลยได้เก็บ
เออ
ก็เลยต้องย้ายใหม่
เอายายยายมันจั่งบ่แหยดยายไว้ ให้มันเปลี่ยนชุดทัน เออ ล่ะพี่น้องเฮ็ดงานเป็นสเต็ปไป เพราะว่างานมันแข่งกับเวลาวิ่งขึ้นลงเปลี่ยนชุดให้ทัน ยอมรับนิวเยียร์อีหลีบ่เคยมีประสบการณ์เต้นมาก่อนแล้วได้มาเต้น แล้วมารับหน้าที่หนักมากคือจับกลางแถวหน้าขึ้นก่อนหมู่ ลงทีหลังหมู่แล้วก็ไปขึ้นก่อนหมู่เวลาเปลี่ยนชุดแล้วก็ต้องแบกสมองของแดนซ์ทุกคนที่อยู่ข้างหลังเพราะว่าต้องจำท่าเราอยู่ข้างหน้ามันเป็นผู้นำเขาอะ
กดดันเฮีย
เออกดดันมากเนี่ยหนูหนูคุยกับต้นหลิวถึงได้มาถามเนี่ยแหละว่าเอ้าบ่เคยเป็นแดนซ์มาก่อนป๊าดเฮ็ดได้ดีขนาดนี้ถือว่าน้องเขาก็สุดยอดเลยอะพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show เราด้วยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีจ้า